สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ชีวิตติดสตอรี่ ในตอนที่ ห้า เราได้พูดถึงการเผชิญหน้ากับบททดสอบ พันธมิตร และศัตรูในโลกใหม่ ฮีโร่ของเราได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นมาก ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะพาฮีโร่หรือคุณ เข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นที่สุดของเรื่องราว นั่นคือการเข้าใกล้ถ้ำที่ลึกที่สุด ตามหลักเส้นทางฮีโร่ของโจเซฟ แคมเบล นี่คือช่วงที่ฮีโร่ต้องเตรียมตัวเผชิญหน้ากับความตาย เชิงสัญลักษณ์ หรือความกลัวที่ฝังลึกที่สุด ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การต่อสู้ครั้งสำคัญที่เรียกว่า จุดสูงสุด หรือ The Ordeal แกนหลัก การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมักเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินลึกเข้าไปในถ้ำที่มืดมิด และไม่คุ้นเคย ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความกังวล นี่คือความรู้สึกที่เราต้องเผชิญหน้ากับถ้ำที่ลึกที่สุดในชีวิตของเรา ถ้ำที่ลึกที่สุดของคุณคืออะไรครับ หรือคืออะไรครับ คืออะไรครับครับ ถ้ำนี้ไม่ใช่สถานที่ทางกายภาพเสมอไปนะครับ แต่มันคือพื้นที่ทางจิตใจที่เก็บซ่อนความกลัว ความสงสัยในตัวเอง หรือความจริงบางอย่างที่คุณพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด ความกลัวที่ใหญ่ที่สุด ความกลัวความล้มเหลวขั้นรุนแรง เช่น ล้มละลาย สูญเสียทุกอย่าง ความกลัวการถูกปฏิเสธ หรือการไม่เป็นที่ยอมรับ ความกลัวความโดดเดี่ยว ความกลัวที่จะไม่ดีพอ หรือไม่มีคุณค่า ความกลัวที่จะต้องสละเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ ความจริงที่เจ็บปวด การยอมรับว่าความสัมพันธ์บางอย่างไม่สามารถไปต่อได้ การตระหนักว่าเส้นทางอาชีพที่เลือกไว้ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป การเผชิญหน้ากับบาดแผลในอดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา การยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง การยอมรับว่าบางสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดนั้นไม่จริง การตัดสินใจครั้งใหญ่ การเลือกที่จะลาออกจากงานที่มั่นคงแต่ไม่มีความสุข การตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การลงทุนครั้งใหญ่ที่มีความเสี่ยงสูง การเปิดเผยความลับบางอย่าง การเผชิญหน้ากับความตายเชิงสัญลักษณ์ ในเรื่องราว ฮีโร่มักจะเผชิญหน้ากับความตายอย่างใกล้ชิด หรือต้องตายเพื่อเกิดใหม่ ในชีวิตของเรา ความตายเชิงสัญลักษณ์ คือการที่เราต้องทิ้งบางส่วนของตัวเราที่เคยเป็นเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า การตายของตัวตนเก่า คุณจะต้องละทิ้งตัวตนเดิมที่เต็มไปด้วยความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือนิสัยที่ไม่ส่งเสริมคุณ การทิ้งความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อจำกัดที่เคยฉุดรั้งคุณไว้ การสิ้นสุดของบางสิ่ง การจบความสัมพันธ์ การปิดกิจการ การอำลาบทบาทเดิมๆ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเจ็บปวดและน่ากลัว เพราะมันคือการก้าวไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก และไม่มีอะไรรับประกันความสำเร็จ วิธีเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสำคัญ ถึงแม้จะเป็นช่วงที่น่ากลัว แต่ก็เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดในการเติบโตของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเตรียมตัว หนึ่ง ทำความเข้าใจความกลัวของคุณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กลับไปที่แบบฝึกหัดในตอนที่ สาม อะไรคือความกลัวที่ใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณตอนนี้ ลองเขียนมันออกมาให้ละเอียดที่สุด อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ฉันจะรับมือกับมันได้อย่างไร การเขียนออกมาช่วยให้คุณเห็นมันอย่างเป็นรูปธรรม และลดพลังของมันลงได้ สอง ระบุสิ่งที่ต้องทิ้งไป อะไรคือตัวตนเก่า นิสัยเก่า หรือความเชื่อเก่าที่คุณต้องยอมปล่อยวาง เพื่อให้ตัวตนใหม่ของคุณเติบโต การยอมรับว่าเราไม่สามารถยึดติดกับอดีตได้ตลอดไป เป็นสิ่งน่าจำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลง สาม รวบรวมทรัพยากรทั้งภายในและภายนอก ทรัพยากรภายใน ความกล้า ความอดทน ปัญญาที่ได้เรียนรู้จากบททดสอบก่อนหน้า ความเชื่อมั่นในตัวเอง ทรัพยากรภายนอก การสนับสนุนจากพันธมิตร คำแนะนำจากผู้ให้คำแนะนำ เครื่องมือหรือทักษะที่คุณได้มา สี่ ฝึกสติและอยู่กับปัจจุบัน ความกังวลมักจะเกิดจากการคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การฝึกสติช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ในตอนนี้ การหายใจเข้าลึกๆ ช่วยลดความตื่นเต้นและความกลัวได้ ห้า วางแผนกลยุทธ์ถ้าทำได้ ถึงแม้คุณจะไม่รู้ทั้งหมด แต่การวางแผนคร่าวๆ ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับความท้าทายนี้อย่างไร จะช่วยลดความกังวลได้ เตรียมแผนสำรอง Plan B หากสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง บทสรุป การเข้าใกล้ถ้ำที่ลึกที่สุด อาจเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและโดดเดี่ยวที่สุดในเรื่องราวของคุณ แต่ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตที่สำคัญที่สุดเช่นกัน การที่คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวที่ใหญ่ที่สุด และยอมทิ้งตัวตนเก่าที่เคยเป็นไป ถือเป็นการแสดงออกถึงความกล้าหาญที่แท้จริง จำไว้ว่า ทุกครั้งที่คุณกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว คุณจะได้รับความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและความมั่นใจกลับมา คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของเรื่องราวแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ ขอบคุณที่ติดตาม ชีวิตติดสตอรี่ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ